โอ้ย สุดยอดแล้ว อยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะ
แม่นติดกันครับ
กลุ่มติดกันค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอบฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผม วันนี้พอกันอยู่ จังหวัดใดเดือนยโสธรเนาะ
เยสทอด
ครับ เอิ้นว่าหยังเขื่อนในบ่หรือหยังก็
โมแมนเขื่อนคำแก้วนี่
เขื่อนคำแก้ว บ่เคยมาเด้อครับผมวันนี้มากับน้องแปงเนาะกันนิกาชาแนลเนาะ
<laughs> จ้ะ ค่ะ
มาในกันเด้อครับผมวันนี้ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องทั้งพี่
อ่ะลุ้น
มากับพอเลยเด้อครับผมนี่เขามาก็เห็นเลยเนาะ
มาแล้วค่ะ
เดือน
จ้ะ
มาเลยไปเดือนลุยเลย
มา วิโมเบตกับบติดเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับผม ดอกไงดอกงาม
เนี่ย
นะเดือนลุย
โอ้ย สุดยอดแล้ว
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังก่อน เหยียบ
อืม ค่ะ
อืมเอาหมาเลยเด้
โอ้โห
เก็บแบบตัดหักหน่อยเลยเนาะ
จ้ะ บางอันก็จะขึ้นบางอันก็บ่ขึ้น ให้ล่ะถือจ้าบถือค้าเห็ดปวก <laughs> มืดเด้อค่ะอยู่ในป่ายังมืดอยู่แต่ว่าข้างนอกมันก็สิแจ้งกันหน่อยเนาะ
ยังมืดอยู่
นี่ นี่ ยากันยุงเฮีย
เฮ้ยจุ่มนี่ดอก
อืม หนาวบ่ โอ้
ยาวแล้ว
ยขาโอ้ย ปวดมาก
ขนาดตัดครึ่งเลยเนาะ
นี่หนูเบ็ดเด้อนี่
แต่เห็ดคือเก่าด้วยครับผมนี่มันเหมือดตรงนี้เท่เรื่องนี้
ใส่
นี่เห็นมอน
เหยียบแล้วมั้ง
นี่ดี นั่นจุ่มกำลังโผล่
อืม ไม่เห็น มันอยู่ใหญ่ๆหน่อยเนาะแต่กลุ่มหมูใหญ่เด้อค่ะ
นี่
อ่า ให้กาผ่าหมานเด้อมื้อนี้ มาหมานแต่เสาเลยจ้ะเขาปุ๊บกับหมานปั๊บเลย
มา มาก็น้องน้องกับพาหมานตัวคนหมานเนาะพี่น้อง
คนหมานเห็ดปวก นี่ นี่จุ่มหนึ่งโอ้ยงามๆเลย กุยกุย อืมอืมอืม อ่าจุ่มนี่ โอ้ย
ต่อเนื่องมาด้วยครับผม กำลังโผล่พี่น้อง
นี่นะ
อืมมาแบตเด้อ
โทษโทษโทษ ปิดก่อน ปิดก่อนเด้อค่ะแป๊บนึง อืม
อืม
งามแม่งหน่อยเนาะ
นี่นี่นี่ปีดอกนึงด้วยนี่
ไป อู้บ่เห็นสองสอง
กำลังขึ้นเนาะ กำลังโผล่ด้วย
อืม
สองสามผุดเห็นปะ
เห็นอยู่จ้ะ จะเปิดเรื่องก่อน
เอาไปไปด้วย
นี่เพิ่นเป็นดินทรายเพิ่นละงัดง่ายเนาะ
ง่าย ขึ้นงามเนาะ ขายาว
โอ้ จูบหน่อยไป โอ้ยจูบเอาบ่ถึง
ลองลุ้นกันยาวๆครับผมมื้อนี้
หัวแปดเนาะ
อุ้ยขายาวๆเลยเนาะเนาะ ปลาเพิ่นจะเป็นดินทรายเนาะ
จ้ะ โอ้ยขาเพิ่น โอ้โห บ่แม่นบ่
เดือน
หัวดำ
หมดแล้ว
บ่แม่นแน่เนาะ
บ่แม่น
กำลังขึ้นไปหน่อย
กำลังโผล่เนาะ
นี่ดิอู้เหยียบมาก
โอ้
เฮ้ยเกือบเหยียบ
เกือบเหยียบแน่นหนาแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
ขาเนาะ
คนเด็กคนเด็ก
ไปเรื่อยๆนะเด้อ
หัวดำแม่นบ่ออกอันนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เห็นบ่
มันยากยากเลย โอ้พี่ นี่คือเปิดกระจายกระจายเนาะ โอ้นี่นี่นี่เต็มเลย อืม ดีสะเทือนยังไกลอีกอืม อืมสามกระบอกนี้ เห็นปลูกดำหมดเลย
จ้ะบ่แม่นเฮ็ดปวกที่เห็นจ้ะ ดอกมันขึ้นเมื่อย เดี๋ยวจะได้ปิดไฟก่อน
เออเป็นไงอยู่มัน
กระตายอยู่บ่ มาแล้วมาแล้ว
คุณมาแล้ว
อืม ตายไปอีก
ตายอีก
ตายอีกหมู่นึง ไป
ตอนนี้ครับผม
คือดินคือหัดฝนตกแห้ง
ตกเปิดคืนนี่เราจะเดินเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ได้กลับบ้านเลยครับผมนอนพักอยู่บ้านน้องเนาะ
นอน
นอนที่บ้านเสาแปลก
เก็บเห็ด นอนเก็บเห็ด
ที่เพชรมันเพิ่น
เห็ดกำลัง เพิ่นก็อยากให้อยู่เก็บนำกัน
แมน
นี่พี่เจอเขาป่าก่อน
แมนพี่เจยก็มาตาเพ่งก็มาเนาะแต่ว่าเขาไปแล้ว โอ้ อยากได้ดึงไปด้วย
เก็บเลยเด้อ อย่างมันติดหัว โอ้ปวก
เหลือ
ค่ะ
ขาไว้
เนี่ยด้านขึ้นได้อยู่ ไป
นั่งโผล่ขึ้นมาแล้วนี่
นี่นี่ดูโอ้ทุ่ง
เฮ้ย หนักบ่ว่าละตัว
ดำดำดำ
อุ้ย
เนี่ยมึงเห็นเลย
นั่นได้เห็นดีเด้
เนี่ยนี่เหยียบเลยโอ้
นั่น
ย
เห็นบ่ เดือนเหยียบจ้อย
มันเป็นชิ้น
นี่เนาะดีเลย
แก่ อืมเห็นเนาะ กำลังขึ้นบ่เห็น หัวดำแห้งไปสิเนี่ย
หัวดำ
เอาไปก่อย
ขึ้นมาขึ้นมาว่าไกลไกล สุดเดินทางออกไกลไกล
แปลกเลย
บ่แม่น มีแต่เรื่องผีผีผีอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นหมูอยู่ นะ มีปวกขาวปวกดำปวก
เนี่ยไงนะ อย่างนี้
ไหน้ำ
เห็ดไข่
เห็ดไข่
หน่อยเห็ดไข่กับนี่ เอาเห็ดไข่ก่อน
เห็ดไข่จุ่มเห็ดไข่ งามเนาะแต่ว่าถือฝนเนาะ
แม่นค่ะฝนแห้งโห โอ้ยจิ
เป็นแถวเลย
เก็บเลยนะตัวนี้
เห็นเลย
นี่ได้จูบเพิ่นมีไอ
จุ่มหน่อยนี่
อาจะจอยว่ะ หลองพี่ หวานบ่
งานแล้วลองเพลงมาเลยเนาะ โอ้โห เดือน
มันอุ้ยปุ๋ยแล้ว
มันดูปุ๋ยได้เดือน
ก็จะดึงยากนี่กินมันหัด มันตกไงพี่ต้องบอก
แต่ขาหน่อย
นี่ค่ะ
คนมาแล้ว
อืมอยู่ใกล้ๆกันหน่อยเนาะ
แม่นติดกันครับ
กลุ่มติดกันค่ะ
หมูใหญ่เนาะโอ้
หมู หมูใหญ่ๆเนาะแต่คนใหญ่
ใหญ่ที่หมูใหญ่
โอ้เสียดายดิเสียดายบ้านก่อน
มันฟังเสียงฝนอยู่มัดคืนเลย
โอ้ยจริง
มาทางผีจะเลื่อนมาดิ นี่ฝนมาหลายดิ อุ้ยเห็ดไข่เขียวกำลังขึ้นแซวเลยเนาะ
ไอ้ไข่เขียว
เด้ดอกหนึ่ง
โอ้
ยุ่งกระไร
มันก็นี่ที่ดอกนึง
อืมไข่เขียว อ่ะนี่ ไข่เขียว อืม
อืม
ต่อเนื่องนะครับผม อุ้ยคุณแม่คนเด็กบางร้ายเลยคุณ
อืม ว้า
อืมตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่
อืม ขาหมกเลยเนี่ยบ่เห็น
นางซองต้องนางซองเก็บเลย
เอาล่ะ
โอ้โอ้โอ้ คนถือเนี่ย
คนถือบ้านกินมดเนาะ
แม่นค่ะ
ไปห้องกี่จะเดินสิ
ปิดหมดแล้วว่าเฮา
ปิดเลย
แจ้งบ่
ปิดเลย ไปล่ะ ยังออมอยู่
หาทางเขาก่อน
เอ้ย
ข้างเขาก็อยู่
เอ้ย ออมขนาด
ทางเขา ไก่เนาะ
มีเส้นตัว
อุ้ยจุ่มนี่ไอ้ นี่งามเลย เอาหมอเป็ดออกแล้วนะ
แจ๋งเนี่ย
นกกระปูทอง
ดอกงามเลยมัน กำลังผลกำลังโพดิน
อืม
นี่จะเลื่อนนี่ใกล้นี่ดอกนึง
ไหนอุ้ยบ่เห็น ดอกดำดี
กำลังโพ
แม่ค่ะกำลังโผล่
กำลังขึ้นนะครับ เออคือยังแค่แน่บาน แข็งจังปางเลย
อืม
นี่กำลังโผล่เป็นลำดับเลยเนี่ย กำลังโผล่ด้วยครับนี่
นี่
หน่อยเต็มเลย
ไปแล้วคุณอายไม่พูด
เอาพี่ก่อน
เดี๋ยววางก่อน โอ้นี่ยังหลายนะมันเกิด
หาไม่ ไม่พี่ยัง
อืม
นี่ดอกงาม
กานิกามานค่ะ
หวาน
มันยังบ่เห็นนี่นี่
กำลังโผล่เนาะ
อุ้ย
อันได้แกงน้ำ
นี่บ่เห็นอีหลี
ยังเสาเบิดอยู่
ยำเมียน มื้อนี้กำลังน้อย อุ้ย
อุ้ย
แตกจ้ะ
เอายังมาอีกพี่นะนี่นั่น มันต้นไม้น้ำ
นี่
เออ
อืมกำลังขึ้นหน่อยๆนะ
เออ ลองขึ้น
มา โอ้ดึงน่ะดึงแน่นแฮะ ไป หมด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 หูกัดเลยนี่
แม่น
อุ้ยยายนั่นเห็นจะรู้เอาไอ้ายยิบ
มับนี่
นี่ออกหนึ่ง
เฮ้ย
จุ่มหนึ่ง
เอองัดเลยเหรอไปบ่ได้หมดเต็มเลย
ยัดเลย อ่ะ โอ้ยหมดนี่คือหลายแท้ หมดเจ็ดกัดเจ็ด ค่ะค่ะ อือฮึ นี่ โอ้ย
ขายาวๆเลย
โอ้ย อืมงามเลยจ้ะ โอ้
กำลังขึ้นกำลังโผล่เลย
อืม เฮ้ย โอ้ย
นี่ดิหน่อยๆเต็มเลยนี่นี่กำลังขึ้น
นี่หน่อย อือ อุ้ย
อืองัดมันแรง
<laughs> เดือมันเดืออันนี้นะคะ
พุ่นที่พุ่นที่ดอกนี่
เดือเพื่อ
อู้สีสวยงามเลย
โอ้ย
นี่ ขายาวๆไปเลย
โอ้ยงัดเก็บมันๆไปเลยขายาวๆ โอ้ นี่ค่ะเดือหยัง เพิ่นหาหลายเนาะ พี่น้องวันเฮาหากินหลายแฮะ ช่วงนี้มันเขาก็เฮ็ดปวกออกเนาะไอ้
แม่น
โอ้นี่ดิ นี่พี่เดือน ยังไง ขามัน
ครับ
ตัวนี้ตัวบาทตัวนี้ตัวจูมก็มี
ปวกกับคนกินงับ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 
ไหนล่ะ
แต่ลงกิบพร้อมบ่
เอาวีค่ะ
ครับ
มาจ้ะ ให้ละค่ะเครือใหม่อ่ะ อ๋อ
ขายาว
ขาคือค่าเครือนี่บ่อยเบิ่ง โอ้ขายาวค่ะ ขาด ใหญ่แฮะ อืม นี่ขายาวยังไง อืม ดูขายังละอายคือยังงัดคักอยู่ดอก อืม ปูดอกนึงเพิ่นอันนั้นแล้ว ขาเพิ่น
เอามาอีกแล้วพี่น้อง ที่มาของคำว่า
สู
ซูมยูครับผม
ง สูงอยู่มาแล้วเด้อค่ะ มาพออีกกลุ่มหนึ่งกนิกาพาหมานเด้อค่ะ
กนิกาพายาว
อ่า อุ้ย อุ้ยขา
ขายาวเลย นี่พี่น้อง ที่มาของคำว่าซูมยู อุ้ยกำลังโผล่หน่อยๆเนาะเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
จะปากเขาสิได้ยิน อย่าเอาดัง
อุ้ย อืม เร็ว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 
ปิดเครื่องเสาเดือน ซื้อวันนี้ทุนยางมาแล้วนี่น้อง อุ้ยเตะต้องหลายแห่งเลยนี่มันจะเปิดเลยเนาะ
แม่มีแต่ตกมาเดี๋ยวเปิดแล้วค่ะ
นี่ครับพี่น้องได้เปิดเลยนี่พี่ เอาเอาแต่มองนี่ก่อนก็สุดยอดละ อืม อืมมีแถว อุ้ยดอกงามเลยขายาว
อืมคือบ่ขึ้น เอ้าบ่ขึ้น
ติดติดหักไหม
ที่ทางใหม่จ้ะ โอ้ยงามแฮะ นี่จ้ะ
มีต่อซะด้วยคุณ เอาไปแถวไปเลย กำลังขึ้นเลยกำลังโผล่เลยเนาะ
จ้ะ
ลูกกำลังแทงมือเลยพี่น้องนี่
อืม อืม โอ้ย
เงาเงาแป๊บนึงเด้อ อุ้ยตอนเรื่องแบบยาวๆ
อืมคุณค่ะ
อุ้ย เตือนพี่น้อง ขากุดเลย
มีหากเด้อเนาะค่ะ มีเด้อ พี่มาพี่มาพี่
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยกำลังขึ้น
แม่
กำลังแทงเลย อุ้ยอุ้ย
อืม นี่น้อยน้อยเนาะ ข้าหากเลยนี่ อือนี่ดีนี่ดีนี่ดี ต่อเนื่องด้วยค่ะหมูเดียวเนาะ มา
ต่อเนื่องครับผม
อืม ว้าว โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยเต็มเลยเนาะ
โอ้โหสิไปทางใดยังบ่ได้เลย
ยางบ่ได้เลยพี่น้องเป็นน้ำนะคุณ
อืม
เห็ดเด้อครับบ่แม่นน้ำ ขึ้นเป็นน้ำน้ำ
บ่ค่ะหา อุ๊ย
ตกใจหยังล่ะเครียดเครียด
นี่ยังล่ะ บ่
<laughs>
อุ้ย เนี่ยบ่ทันเลย คืออะไรเมื่อกี้ พี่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  โอ้โห
ต่อเนื่องยาวๆ นี่รู้สึกว่าสิย่างเหยียบแน่
เหยียบเลย ฮะ ลงไปทัวเลยเนาะ
ทั่วไหลยาวเลย
ทัวเลยไหม กำลังขืนเลย
อืม
เด้อมาเด้อ
ฮะ
งัดงัดงัด ฮะ
ยังนอนลงแม่มัน
โอ้ย
<laughs>
บ่เห็นเห็ดเลยโอ้ยตาลาย อุ้ยพูดพูดพูด
อืม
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 เดี๋ยวมันเป็นจะได เดือดยังล่ะไอ้จังบ่ออกเด้
หากไม่
อืม เป็นดินทรายไหมงัดกระถมหมด นี่
อุ๊ย
เนาเห็ด
ตัวนี้เขาคือทีมบ่หมด
ยัง
เขาบ่ทันขึ้นไป
ยังยัง
อย่าไปยุ่งกับเขาเถอะพี่ ไปสวัสดีเขาสิ
เยี่ยมันเป็นจะได้ไง
ใช้ตรงบักจกหรือว่าพี่น้องนี่
โมแมนเด้อ
เสียมหน่อยงัดบ่ถือขาบ่เถือ ต้องใช้ต้องเอามาจกมาเชื่อมเฮ็ดในเช้าเดือนแล้วนี่ อุ้ยหอยเป็นมาเข้าก่อนนะพี่น้อง ขาดเอาก่อนได้นี่เรือสมุน ถ้าพอพอคักๆเนี่ยเฮ้ย ดอกงามครับผม
ต่อมาเรื่อยๆ
โอ้โหขอบคุณเลย
หอยมันกิน อุ้ย นี่เครือ
เดือเครือซับขาเห็ดขาดปุดเลย โอ้ เสาเดือนนี่แน่นอนวีเด้อพี่น้องต้องใช้ต้องบักจอบ เอ้า
จอบท่านนั้น
เห็นแต่ขาก็มีเนาะ
อืม
ข้างในแซวเลยเดียว
ขาปู ขาไง อืม อืมหมานรัวๆเลย กลุ่มใหญ่ ก็เป็นรอยดอกหน่อยเนาะ
แม่น อ๋อตอนนี้งัดดึงขาก็มีพี่น้องครับ ต้องใช้อาการนี้เสือนอนเสือนอน
โอ้ยขา
โอ้ ยังเลยเสาเดือนนี่ ลักษณะนี้เสือนอนแน่นอน เดี๋ยวเล่าออกจากฟ้าแล้วครับผม
ความหมายของเฮา
เดี๋ยวครับผมเต็มตาจูลูพี่น้องมือนี้
งามจนขนคิงลูก
งามมีลีล้อเลยมือนี้
งามแห้งจ้ะ
มากับคนหมานเนาะคนหมานพามาเด้อครับผม น้องสาวสาวแป้งกันนิกาชาแนล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอกแล้วให้มากันหน่อย
อืม
หมาน
ส่วนมากหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องคือว่าแหละ
เมียน
เป็นแต่อยากอยู่ใกล้กันนำเนาะแม่นใกล้ๆเด้อ
ไกลกัน
ใกล้โพด ร้อยกว่าโลพุ่นเนาะ
ไหนที่มาหาอีก
อืม
ไปสิมาป่าอีกเนาะ
ปลาอีกก็เป็นร้อย
แมนครับผมเป็นรอยใกล้แห้ง
สองร้อยกิโล
ได้มาพอกับหมานเลยล่ะค่ะ
รถมากก็ยากน้ำแน่ล่ะรถก็มีรถห่างๆ
ว้าวมากหากันนี่กะเขาเลยพอเลยเนาะ
ผมบ่ายน้ำเนเด้อนี่
เนี่ย
เออมาเมืองไงพี่น้องเมืองไกลๆนี่
อ่ะครับผม
งามเด้นี่
งามแห้ง โอ้เต็มตาจุลูเลยขายาวลงสวงพี่น้อง อุ้ยงามคักงามแน่
สุดยอดเห็นบ่
งามโผดโพเลย
อืม <laughs> อ้าว
กลับบ้านเนาะเฮาเนาะค่ำแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่ายกว่าละ บ่ายสองบ่ายสามละ
ค่ะ
กลับบ้านก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมทุกการติดตามด้วยครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านแล้ว
สวัสดีครับ หมดขั้นกัด
หมดกัด เลยโอ้ยจะไปยืนอยู่บนนั้น
ไปกลับบ้านเฮา
ถอดเกลือบูดดิ